อร่อยไหมคะแม่หันหน้ามาหา
อืม
แม่มีหนวดด้วย อร่อยมาก สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศแบบดีมาก
ดีมาก
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะอากาศแบบ
รู้สึกแบบหนาวมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้อากาศที่กรุงเทพเริ่มเย็นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เย็นมาตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็เย็นอีกอากาศดีอย่างนี้เราก็เลยต้องจะหาอะไรทำอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ก็
หาทำอีกแล้ว
ทำไมต้องเรียกว่าหาทำอะคะ
วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำหมูย่างเกาหลีกันที่บ้านนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนะคะ
ไปค่ะ
เฮ้ ตอนนี้นะคะก็เตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็ไปหมักหมูมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอากาศดีมาก
หมักหมู เราจะมาทำซุปสาหร่ายด้วยนะคะ
ชาบีมูเกาหลี หนูจะเป็นคนทำซุปสาหร่าย
ได้
หุยหนูได้กลิ่นมิโซะซุปด้วยค่ะ
ก็มันอยู่ข้างหน้าหนู นี่หนูจะไม่ได้กินก็แปลก อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มย่างหมูเลยนะคะ
มิโซะซุปใกล้ได้แล้วนะคะ
ได้ยินเสียงไหมคะ เขาพูดว่าอะไรคะ
อืด
ไม่ได้พูดว่าสู้หรอ
ใช่ สู้
ซ่า
สู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังกาสีเหลืองไว้ลายแล้ว
สู้สู้ซี่ซี่ ใช่เหรอ เราต้องย่างหมูที่ไม่ได้หมักก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราเอาหมูที่หมักลงอ่ะ กระทะมันจะแบบไหม้นะคะ ก็กลับอยู่นั่นน่ะ กลับแล้วกลับอีก
กลับแล้วก็กลับอีก
น้ำเริ่มเดือดละ ใส่อันนี้ลงไปช้อนหนึ่งก่อน
ขอไข่
เดี๋ยวมันจะเข้มไปอ่ะ ระวังร้อนนะคะ ใส่มิโซะซุปลงไปนะคะ นะคะ อ่า
โหเริ่มลมเย็นขึ้นมาเลยนะ
น่าทานมากนะคะ ดู
อุ้ยมีคนแอบมองด้วย
โรเซ่ ดูค่ะ
เจ๊เจ๊
ทุกคนดูค่ะ โรเซ่ก็คือหิวจนอยากเปิดบ้านมาทานด้วยกัน
คิดว่าหางแมวใช่ไหม
อันนี้เราก็จะใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ หนึ่งช้อน
ใช่ค่ะหืมกลิ่นซอสคุณนักเลงมาก ปึ๊บ
พอนะคะ
เหมือนอยู่ในทะเลเลย
อ่ะ อ่ะพอก่อนเยอะไปหรือเปล่าสาหร่ายไหนลองชิมก่อน
อร่อยไหมคะแม่หันหน้ามาหาแม่มีหนวดด้วย
อืม ไม่เป็นไรค่ะเราเป็นผู้หญิงมีหนวดเดี๋ยวค่อยไปเลเซอร์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเกลือนะคะสำหรับเด็กก็จะกินกับน้ำมันงาค่ะ
แม่หนูขอใส่เกลือนะคะ
ใส่ไปแล้วค่ะเขาใส่มาให้แล้วอันนี้นะคะสำหรับทานแล้วเบลก็ซื้ออีกอันนึงมาแล้วก็ไม่เคยทานนะคะอันนี้เขาบอกว่ากินกับ
เป็นน้ำดำเหรอคะแม่
เขาบอกว่ากินกับเนื้อย่างแต่กินแบบเดี๋ยวขอแตะนิดนึงก่อน
เผ็ดไหมอ่ะ
มันไม่เผ็ดแต่มัน มันก็จะหวานหวานนะคะ
สีไม่เหมือนกัน
นี่นะคะของชูใจไม่ต้องโคชูจังหรอกเพราะมันอาจจะเผ็ดสำหรับชูใจ
หนูชอบอันนี้กับอันเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเราก็จะจิ้ม
อร่อยมากแต่อันนี้หวานกว่า
ต่อไปนะคะเราจะตัดหมูนะคะโอ๊ย ร้อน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 ค่ะโทษโทษ
โอ้ยเป็นไรแม่
เชเด
เสร็จแล้วนะคะ
เราย่างเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะเราพร้อมที่จะทานแล้วนะคะ อืม อร่อยมาก นี่ค่ะ
อร่อยมาก
อันนี้หมูนะคะใส่โคชูจัง เราไม่ได้ปิ้งพริกกับอะไรนะกระเทียม ลองดูนะคะ
นี่ค่ะ
อืม
อืมอร่อย
อร่อยมาก
ของหนูก็ห่อผักด้วยสิ
อร่อยมาก ลองจิ้มอันนี้ดูนะ
อร่อยมาก
อื
อืม
ม
อร่อย
น้ำจิ้มนี้อร่อยมากทุกคนจิ้มสำหรับปิ้งย่างนะคะ อืม
อร่อย
ระหว่างนี้นะคะเราก็จะมาปิ้งหมูเรานะคะที่เบลหมักเองนะคะไว้ด้วยนะคะ อ่าน่ากินจังเลย นี่นะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะปิ้งกิมจิมากินกับหมูกันนะคะนี่นะคะใส่โคชูจังนิดนึง แล้วก็เอากิมจินี้นะคะ ที่เราย่างแบบนี้อ่ะ มาใส่ ห่อนะคะ อืม เออแบบอืม อืมกรอบมาก ก็คืออร่อยกว่าชูใจอีกนะคะเทปนี้ คือมีคนอยากออกรายการแต่อยากให้เราจ่ายเงิน
โอเค
เอาโอเคอะไรไม่โอเคค่ะ
แจ้งผู้ชมทางบ้านนะครับ ว่าทำไมช่วงนี้คิดค่าตัวนะครับ
โอ้ย
เรื่องมันมีอยู่ว่าผมกำลังทำจะทำกิจการรองเท้า ติดต่อภรรยาให้ไปถ่ายแบบรองเท้าให้ภรรยาคิดค่าตัวสามหมื่นนะฮะ ถ้าจะให้ผมออกรายการนี้นะฮะ ผมก็คิดค่าตัวคืน แต่ว่า
ไม่ได้ง้อ ไม่ได้ให้จะมากินเลย เข้ามา
ไม่เป็นไรแต่ว่าฝากรองเท้าปลายด้วยนะครับ พี แอล วาย นะครับ ขึ้นเร็วๆนี้นะครับ
ไม่ได้ อย่ามาโฆษณาในรายการ
ค่าตัว
ค่าตัวสามหมื่นต่อเหลือสองร้อย
มา มากินได้หรือยัง
แต่ช่วงนี้ก็ร้อนหน่อยนะสองร้อยก็เอา
สองแล้วก็เอา
อื
ทีมพ่อลูก
มอร่อย น้ำจิ้มทำเอง
อันเนี้ยน้ำจิ้มนี้อร่อยมากซื้อ
ใช่ค่ะ
อืมซื้อมาไปซื้ออร่อย ครับ
โอเคอยู่ค่ะ ยังไม่สุกยังไม่สุก
มันยังไม่สุด
อืมก็วันนี้วันพุธอ่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักชอบสุด
ก็ยังไม่สุกอยู่แล้ว
เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันเทปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันอีกค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้ช่อง CHUJAI Family ด้วยนะคะ
ถ้าอยากเห็นผมอยู่ในช่องนี้ช่วยกันโหวตนะครับ
โหวตออกนะคะ อย่าโหวตเข้า
ช่วยกันโหวตกดโหวตกันมาเยอะๆนะครับ
ยิ่งพูดยิ่งงง
ว่าอยากเห็นป้าป๋า